มามากันที่เลแห่งวง EXO นะคะ เตรียมเข้าร่วมประกาศรางวัล Grammy Award ครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับ
เลวง EXO หรือจางอี้ชิง เตรียมสร้างชื่อเสียงอีกครั้งด้วยการเป็นศิลปินจีนคนเดียว ที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมงาน Grammy Awards ครั้งที่ หกสิบเอ็ด ได้กระทบไหล่ศิลปินดังจากทั่วโลก ข่าวนี้เปิดเผยจาก China Music Vision ซึ่งเป็น partner ของ Grammy Awards ในประเทศจีน ได้ระบุว่าเลจะเดินทางไปร่วมเดินพรมแดงและอยู่ร่วมเป็นแขกพิเศษในช่วงเวลางานประกาศรางวัล ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้ที่ลอสแองเจลิส โดยเลไปในฐานะ Music Ambassador ของคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก่อนหน้านี้เลเคยทำหน้าที่เป็น Promotion Ambassador ให้กับงาน Grammy Festival China มาแล้วเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันสิบแปด โดยเพลงล่าสุดของเขานะคะ นามานานา ก็เปิดตัวเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ฮอตฮิตติดชาร์ต Billboard สองร้อย อยู่ที่อันดับ ยี่สิบเอ็ด และก็เป็นอันดับที่สูงที่สุดของศิลปินจีนที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน เรียกได้ว่างานเพลงของเขาเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นในระดับสากล นอกจากนี้อัลบั้มของเขายังติดชาร์ต World Album Chart ของ Billboard ในอันดับ เจ็ด ด้วย เลเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าสาเหตุที่เปิดตัวเพลงนามานานาในเวอร์ชันภาษาจีนกลางและภาษาอังกฤษ ก็เพราะเขาต้องการให้แฟนๆทั่วโลกรู้จักดนตรีแนว M-pop มากขึ้น เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่สื่อความหมายถึงความสุขและแรงบันดาลใจ ซึ่งตัวเขาเองแล้วได้รับความสุขจากการทำเพลงและกำลังใจจากแฟนๆ ซึ่งถ้าเพลงของเขาทำให้ทุกคนชอบได้ เขาก็จะดีใจมาก
Let's get it. Why was it important for you to recording?
แต่เพลงก็เท่นะผมชอบ
อืม
เพราะดี
ใช่ไหม
แล้วคุณบอกเขาเตรียมตัวไปงานประกาศผลรางวัลออสการ์ใช่ไหม
แกรมมี่
ออกแกรมมี่นะครับ
ค่ะ